สวัสดีครับเพื่อนพ้องผู้รัก การเกษตร ผู้รักความยั่งยืนในการทำการเกษตรวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนหรือมิสเตอร์เวิร์แพนได้มาดูมาติดตาม ผลของการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวิร์แพนเวิร์แพนไคโตซานที่นี่นะครับบ้านวังหิน ตำบล วังตะโนด อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีครับ เขาปลูกลองกองโดยเฉพาะอายุของลองกองนั้นสามสิบปีและที่สำคัญครับมีกว่าร้อยต้น มาดูกันว่า เขานั้นดูแลรักษาลองกองอย่างไรจนได้ผลผลิต ส่งไปต่างประเทศด้วยนะเดี๋ยวไปถามกันว่าส่งไปที่ไหนและที่สำคัญยังมีต้นทุเรียนที่เธอนั้นใช้ดูแลสวนทุเรียนของเธออีกด้วยวันนี้ตามกันมาที่นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมีชื่อว่าอะไรครับ ครับ
ชื่อวีนาค่ะ ชื่อซิมค่ะ
บีนาชื่อเล่นว่าซิม
ค่ะ
นามสกุลอะไรครับ
เสมสลิดค่ะ
เสมสลิดนะครับ พี่วีนาผมขออนุญาตเรียกพี่ซิมดีกว่านะครับพี่ซิมครับ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยปลูกลองกองไว้ลองกองเนี่ยมันมีพันธุ์มีเชื้อพันธุ์มีสายพันธุ์อะไรไหมครับ
มีค่ะ
อย่างที่เราปลูกนี่พันธุ์สายพันธุ์อะไรครับ
ตันหยงค่ะ
ลองกองพันธุ์ตันหยงนะครับ
ใช่ค่ะ
อายุของลองกองที่นี่อายุเท่าไหร่ครับ
ก็สามสิบกว่าปีอะค่ะ อายุหนูอะค่ะ
สามสิบกว่าปีอ๋อเหรอครับ
ค่ะ
เท่ากับคุณซิมเลย
ใช่ค่ะ
โอ้เท่ากับน้องซิมเลยนะครับมีจำนวนกี่ต้นครับ
ร้อยกว่าต้นค่ะ
ร้อยกว่าต้นนะครับในพื้นที่กี่ไร่ครับ
อ่า อันนี้ทั้งหมดเก้าไร่ค่ะ
เก้าไร่นะครับ การดูแลยากไหมครับ
ลองกองก็ดูแลไม่ยากนะคะ
ครับ
ค่ะ แต่จะช่วงทำลูกก็จะยากนิดนึงนะคะ
ยากนิดหนึ่งมันมีโรคภัยไข้เจ็บไหมครับลอง
ลองกองไม่ค่อยมีโรคอะค่ะ น้อยน้อยมากแบบแทบจะไม่มีอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็หมายความว่าเรื่องโรคเรื่องราเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่อยมีรบกวนค่ะ
ไม่มีไม่ค่อยมีเลย ครับ
ถ้าเป็นโรคส่วนมากอะนะอายุแบบ เยอะๆอย่างเงี้ยส่วนเยอะเขาจะเป็นโรคเน่าอะค่ะ หน้าหน้าเนี้ยเหมือนว่าน้ำเยอะดินแฉะอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นโรคโรคโรครากเน่าอะค่ะ แต่ก็โอกาสน้อยมากร้อยต้นก็จะมีปีหนึ่งต้นเดียวอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางปีก็ไม่มีเลย
อ๋อครับ
ค่ะ
ดังนั้นเราก็ไม่ได้ห่วงใยเรื่องโรคเท่าไหร่ใช่ครับ
ไม่ไม่ห่วงค่ะ
แต่ห่วงใยว่าการที่จะดูแลให้ผลผลิตเยอะๆเนี่ยนะครับ ลองกองสวนเราเนี่ยผลผลิตที่ออกมาเนี่ยครับแล้วเราไปขายที่ไหนอย่างไรครับ
มีไปส่งออกฟิลิปปินส์ค่ะ มีพ่อค้ามารับไปส่งออกถึงฟิลิปปินส์ค่ะ
ของเรานี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ไปถึงฟิลิปปินส์เลย
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่มันออก ผลออกมาเนี่ย มันมีเกรดไหมครับ มัน
มีค่ะ
มันมีกี่เกรดครับ
ถ้าส่งออกฟิลิปปินส์อ่ะส่วนหน้าเขาจะเน้นขาวลูกใหญ่
ขาวลูกใหญ่
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นเบอร์ช่อส่วนมากที่จะเป็นเบอร์ช่อแน่นๆใหญ่ๆอะค่ะ
นั่นเขาเรียกว่าเบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะค่ะ
เบอร์หนึ่งเลย เบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่ช่อแน่นๆใหญ่ๆเลย
ใช่ค่ะ
ที่เขาเอาไป
ใช่ค่ะ
และที่มันไม่ได้ช่อแน่นใหญ่นี่เขาเรียกอะไรครับ
อ่าจะเป็นเบอร์สามแล้วก็กระปุกกระซ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นกระปุกกระซ้า
ค่ะ
มารู้จักคู่หูมหัศจรรย์ได้อย่างไรครับ ในการมาดูแลบำรุงรักษาต้นลองกองนะครับ
ก็ครูแม็กแนะนำมาค่ะอ่าครูแม็กแนะนำมาว่าลองใช้อันเนี้ยกับใบทุเรียนได้นะกับลองกองนะแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยลองเอามาใช้กับลองกองคือพ่นลูกค่ะเพราะว่าหนูส่งออกฟิลิปปินส์หนูก็ต้องการลูกใหญ่ขาวใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ายาขาวว่าหนูมีแต่เวอร์แพนอ่ะมันจะทำให้ลูกใหญ่
อืม
มันขยายลูกได้ใหญ่ใหญ่มากถ้าหนูทำแบบช่อใหญ่ๆคือตกแล้วช่อหนึ่งเก้าขีดถึงหนึ่งกิโลห้า
เราได้กิโลเท่าไหร่ตอนนั้นถ้าพอมันเป็นอย่างนั้น
ถ้าช่วงสักสองสามปีที่แล้วตอนช่วงนั้นอ่ะใช้คู่หูปีแรกได้กิโลร้อยสิบสามบาท
ถือว่าสูงไหมครับ
สูงมากเลยค่ะสำหรับปีนั้นแล้วใช้เวิร์แพนปีแรกเลยค่ะ
เมื่อสามปีที่แล้ว
ใช่ค่ะประมาณ
โอ้โหนี่ใช้ต่อเนื่องมาสามปีเลย
ค่ะหนูใช้มาสามปีแล้วค่ะ
โอ้ เรียกว่าพอมันทำให้ผลใหญ่ผลแน่น
ใช่ค่ะ
คือช่องว่างแทบไม่มีเลย
ไม่มีก็อย่างที่เห็นนะคะพออ่ามันขยายแน่นใหญ่มากลูกมันก็ใหญ่ตามช่อมันก็ใหญ่ยาวตามอะค่ะ
โอ้
ค่ะ
สามปีที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนที่ยังไม่เจอเนี่ยนะครับ ตอนนั้นน่ะเป็นยังไงบ้างครับ ตอนที่ยังไม่เจอครูแม็กกับคู่หูเนี่ย
ก็ ตอนนั้นก็ตามสภาพอะค่ะเราจะเป็นเน้นปุ๋ยปุ๋ยมากแล้วก็ไปเที่ยวซื้อฮอร์โมนตัวนั้นตัวนี้คือเหมือนเอาฮอร์โมนหลายๆตัวมารวมกันนะคะเพื่อที่จะเร่งให้ลูกมันใหญ่อะค่ะ
ครับ
แต่พอมาเจอคู่หูอะคือเราใช้ตัวเดียวกับยาฆ่าแมลงคือจบเลยไม่ต้องไปซื้อฮอร์โมนหลายๆตัวมามาใส่ให้มันรวมกันใช่ไหมคะ
ฮะฮะ
อืมแต่ที่มาเจอคู่หูคือจบเลย
ไม่ยุ่งยาก
ไม่ค่ะ
อืม
ใบทุเรียนหนูก็เหมือนกันนะคะ
ครับ
ใบทุเรียนหนูก็ใช้คู่หูเหมือนกันกับยาฆ่าแมลงคือจบ
จบ
จบเหมือนกันถามว่าลดต้นทุนได้ไหมลดต้นทุนได้เยอะมากค่ะเพราะว่าถ้าหนูใช้ฮอร์โมนก็คืออย่างน้อยต้อง สองถึงสาม ตัวอ่าในในยาหนึ่งถังใช่ไหมคะแต่คู่หูคือใช้ตัวเดียวแล้วก็ยาฆ่าแมลงคือสองตัวจบจากไอ้ที่เคยใช้สามตัวสี่ตัวคือตัดออกไปเลย
อืม ครับ อืม ตัดออกไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
และลองกองเนี่ยตอนที่เราใช้คู่หูเนี่ยเราใช้ในอัตราส่วนยังไงครับ
ก็สองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรค่ะ
ตัวน้ำสองร้อยลิตร
ใช่ค่ะ
และฉีดได้กี่ต้นครับ
หนู อ่าฉีดได้ถ้าถังหนึ่งสองร้อยลิตรก็หนูก็ฉีดอยู่ประมาณสิบกว่าต้นเหมือนกันนะคะ
สิบกว่าต้นนะครับ
อ่าแต่ต้องนึกว่าเป็นต้นใหญ่นะคะไม่ใช่ต้นเล็กถ้าต้นเล็กมันก็จะได้มากกว่านี้ค่ะ
โอ้ อันนี้ก็ถือว่าเราก็ใช้สูตรสองร้อยซีซีทั้งเบอร์แพนนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่กี่ซองครับ
ซองเดียวค่ะ
ซองเดียว
ก็คืออันนี้หนูหนูหนูจะผสมโดยที่ว่าอันนี้หนึ่งซองน้ำหนึ่งลิตร
อ่า
อ่าใช่แล้วก็อันนี้ขวดนี้แล้วก็อันนี้สองร้อยซีซีแล้วก็อันนี้สองร้อยซีซี
อ่า อ๋ออ๋อเขาอ๋อโอเคครับแบบนี้
ต่อน้ำสองร้อยลิตร เพราะว่า หนูไม่ได้ใช้ช้อนตักเพราะว่าอ่าส่วนมากหนูหนู ฉีดยาครั้งหนึ่งอ่ะหนูก็จะหมดหมดอันเนี้ย
ครับ
ขวดเลยหนึ่งลิตร
อ๋อ
ถึงสองลิตรหนูก็เลยผสมน้ำไปเลย
ผสมไปเลยนะครับก็หมายความว่าในร้อยต้นของเราเนี่ยกลองกองใช้หนึ่งชุดว่านั่นเถอะ
ใช่ ใช่ค่ะหนึ่งถึงสองชุดค่ะ
หนึ่งถึงสองชุดในการพ่นต่อละครั้ง
ค่ะ
ครั้งหนึ่งห่างกันนานไหมครับ
หนูพ่นทุกสิบวัน
สิบวัน
แต่ ในระยะการเก็บอ่ะจะสิบวันครั้งอ่ะจะพ่นอยู่ประมาณถึงห้าถึงหกครั้งก็เก็บผลผลิตได้แล้ว
ถามนิดนึงครับว่าก่อนที่จะเจอเมื่อสามปีก่อนนะ ผลผลิตเราเนี่ยมันเห็นความแตกต่างไหมครับ
ถามว่าเห็นไหมเห็นนะคะน้ำหนักหนึ่งได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นสองลูกใหญ่เพิ่มขึ้น
อืม
สามเปลือกเขาจะสร้างเปลือกหนาขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
ปกติลองกองอาถ้านั่นอ่ะ เหมือนเราไปเร่งให้มันลูกมันใหญ่ใช่ไหมเปลือกเขาก็จะบาง อ่าแต่ลองกองเขาก็จะเปลือกหนาขึ้นมาหน่อยนิดนึงอ่า
อ๋อ นะครับ ก่อนหน้านั้นเราได้สักร้อยต้นเนี่ยได้สักกี่กิโลได้สักกี่ตันยังไงครับผม
ก่อนหน้านั้นก็จะเจ็ดแปดตันแต่ปีหลังๆใช่
เจ็ดแปดตัน พอปีที่เริ่มใช้มาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ปีแรกที่ใช้นี่ขึ้นมากี่ตันครับ
สิบกว่าตัน
สิบกว่าตัน
ปีที่แล้วพีคสุดคือสิบห้าตัน
สิบห้าตัน และปีนี้แหละครับที่เราได้ผลผลิตเนี่ยที่กำลังเก็บอยู่นะครับ
ก็ปีนี้มันเป็นที่อากาศด้วยอะไรด้วยทำให้ผลผลิตออกน้อยกว่าปกติกว่าทุกปีเพราะปีนี้คุมอากาศอากาศเขาเราคุมไม่ได้อยู่แล้วมันออกยาก
ครับ ครับ
ก็ เกือบสิบตันแล้วค่ะ
โอ้
ขาดอีกไม่เท่าไหร่ก็สิบเพราะบางต้นมันก็ไม่ออกเพราะว่าอ่าอย่างช่วงที่ลองกองมันใกล้จะออกดอกอ่ะฝนมันก็ตกลงมาพอดี
ครับ
มันก็ไม่ออก มันก็พลาดไปหลายต้นอยู่เหมือนกันถ้าตัดเสร็จหมดทั้งสวนก็น่าจะสิบอะค่ะ
อ๋อ โอ้โหก็ถือว่า เราถือว่าตรงเนี้ยเรามาเจอทางถูกหรือยัง
ถูกค่ะเพราะว่า ใช้มาตลอดก็ใช้มาสามปีแล้วค่ะตั้งแต่รู้จักมาถามว่าชอบไหมก็ชอบไม่ต้องไปใช้ฮอร์โมนอื่นที่มันสิ้นเปลืองหรืออะไรแล้วผลผลิตที่มันออกมามันมันโอเคทุกอย่างอะค่ะ
ลองกองเนี่ยนอกจากว่าที่เขาไม่ค่อยมีโรคแล้วเนี่ยเขายังมีอะไรที่แตกต่างกว่าคนอื่นไหมครับ
ลองกองจะเป็นพืชที่จะไม่ไม่ไม่แตกใบอ่อนเหมือนทุเรียนนะคะ
อ่าฮะ
อืมมันจะมีเป็นช่วงที่เขาออกใบอ่อนปีนี้หนูก็ช่วยนะคะหนูเอา WorldPlant ไปช่วย
เออเนี่ย
ช่วยช่วยตอนที่ช่วงเขาแตกใบอ่อนนะคะแล้วจะสังเกตว่าใบหนูอะหนามากเพราะหนูใช้อันเนี้ยไป
อืม อ๋อเหรอครับ
หนูหนูฉีดไปสองครั้งตอนที่ช่วงที่เขาเป็นใบอ่อนนะลองกองก็จะมีช่วงที่เป็นใบอ่อนนะคะ
อืม
หนูก็เลยลองเอาอันเนี้ยฉีดเพราะปกติหนูฉีดทุเรียนอยู่แล้ว หนูก็เลยลองว่าเอ้ยมันพอเขาบอกว่าให้ให้ทำใบลองกองนิดนึงหนูก็เลยลองเอาเวิร์แพนอะไปฉีดถ้าสังเกตดีใบใบลองกองหนูจะหนามากแล้วดำใบหนาดำเพราะหนูใช้อันเนี้ย
อ๋อ อืม
เอออันนี้อันนี้คือแบบ ลองทดลองกับใบก่อน
ครับ
ปกติยังไม่เคยยังไม่เคยใช้กับใบลองกองเพราะว่าส่วนมากลองกองอะที่ที่จะเห็นคือใบจะเขาจะน้อยจะอะไรใช่ไหม
อืม เออนี่ดูแน่นมากนะครับนะ
ใบใบหนาแน่นมากค่ะเพราะมันดูดูสังเกตได้เลยใบหนูจะไม่แบบแล้วตัดลูกไม่มีโทรม
ครับ ตอนนี้หลังจากเก็บไปแล้วเนี่ยตอนนี้เราบำรุงดูแลรักษายังไงครับต้นลองกอง
ตอนนี้หนูหนูตัดลูกตัดลูกหมดแล้วใช่ไหมคะตอนนี้หนูก็จะใส่ปุ๋ยทางดินค่ะ
ครับ อ๋อ
ตอนนี้เราจะเป็นใส่ปุ๋ยทางดินอยู่
ครับ
ก็ เอ่อยังยังยังตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวจะรอตอนลูกหมดอะค่ะจะใส่
ครับ ปุ๋ยทางดินนี้ถ้าสนใจก็ขนาดนี้หญิงเกษตรออกมาแล้วนะ
หญิงเกษตรทดลองมาใช้แล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
สำหรับทุเรียนเล็กก็ เอ่อ หนูเพิ่งใส่ไปได้สัก ประมาณ ยังไม่ได้เดือนนะคะ
อืม
ถามว่าโอเคไหมหนูก็มองว่ามันโอเคก็ลองดูดูดูใบทุเรียนหนูมันแบบ ใหญ่
นี่นะทุเรียนเนี่ยทุเรียนที่เราปลูกนี่มันมีสักกี่ต้นครับ
ก็ประมาณแปดสิบกว่าต้นค่ะรวมรวมต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ
แปดสิบกว่าต้น มีอายุแตกต่างกันยังไงครับ
แตกต่างค่ะตั้งแต่สิบกว่าปียันเพิ่งปลูกเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
หนูมีทุกรุ่น <laughs> ทุกปีค่ะ
นะผมเอาเรื่องเพิ่งปลูกก่อนดีกว่า
ค่ะ
เพิ่งปลูกนี่ใช้เวอร์แพนยังไงครับกับเพิ่งปลูก
แตกใบอ่อนมาหนูก็เวิร์แพนฉีดเลยค่ะยาฆ่าแมลงเวิร์แพนสองอย่าง
สองอย่าง
ใช่ค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงคืออะไรครับในต้นเล็ก
ใบดีค่ะใบหนา จนสวนข้างๆแบบว่า
อืม
ใช้อะไร เนี่ยหนูใช้อันเนี้ยนะเนี่ยนะ
ครับ
บางคนเขาก็ยังแบบว่า ไม่เข้าใจเขาคิดว่าหนูโกหกหนูก็เลยบอกว่าลองเอาลองดูไหม
อืม อ่าอ่า
เอาไปลองติดใจปีที่แล้ว ฟันทุเรียนเละเลยไปใช้กับลูก
อื
อ่าอันนี้เรื่องจริงหนูจะเล่าให้ฟังคือว่าหนูว่าใช้เวิร์แพนมาสามปีกับทุเรียนกับลองกอง
ม ครับ
อ่าลองกองอ่ะอ่าส่วนมาก น้อยน้อยคนที่จะทำสวนลองกองแบบจริงๆจังๆแต่หนูคือทำจริงจังแล้วก็ทุเรียนทุกปีหนูไม่เคยได้ทุเรียนจนถึงสิบตันเลยนะปีที่แล้วหนูใช้
ใช่ครับ
ใช้เวิร์แพนหนูว่าน้ำหนักทุเรียนหนูว่าดีดีดีมากเลยแบบว่ามันมันมันดีแบบทุกปีดีดีฝ่าตั้งแต่นั้นอะพอมาเห็นหนูได้ผลผลิตดีจริงใบทุเรียนดีจริงก็เลยพี่เขาก็เลยลองไปใช้
ครับ
โอ้น็อกเลยปีนี้ค่ะค่ะเขาบอกว่าทุเรียนปีนี้เขาลูกลูกแบบเขาเป็นชะนีนะพี่แต่ว่าลูกตูดแบบแป้นสวยภูสวยลงไซส์ เอ บี ได้เยอะมากอันนี้อันนี้เรื่องจริงเพราะว่า จากสวนพี่ชายที่หนูก็รู้จักมาจากพี่ชายที่ใช้เวอร์แพนอ่ะ
ครับ
โอ้ยลูกแบบแป้นสวยเต็มภูน้ำหนักดีมากเลยหนูก็เอามาใช้เออมันมันได้จนคนเห็นเขาก็ใช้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 ตาม ไปหลายคนละป้าหนูอะไปใช้กามส้มมะปี๊ด
อืม ครับ
ส้มมะปี๊ดลูกใหญ่สุดอะพี่ว่ามันแค่ไหนอะแต่ของป้าหนูอะลูกเท่ามะนาวอะ
มันก็ อืม โอ้โห
แล้วไม่แล้วดกมากอันนี้คือแบบว่า พีคสุดอะ
อืมอืม
ตั้งแต่แบบโอ้โหตกใจป้าหนูยังตกใจเลยแบบว่ามันมันโอเคมากอะเขาบอกเนี่ยส้มมะปี๊ดคือดกทั้งต้นเลยนะพี่
อืมอืมอืม ครับผม
แล้วเอาฉีดเวอร์แพนอะฉีดสองสองหนสามหนอะ ปรากฏว่าส้มมะปี๊ดลูกเท่ามะนาวอะ
อืมแล้วพอเราของเราเนี่ยมันมีทั้งทุกสายพันธุ์แปดสิบกว่าต้นถูกไหมครับ ปีเอาปีนี้เลยกันแล้วกันที่เก็บมาเนี่ย ผลผลิตปีนี้เป็นไงบ้าง
โอเค
ได้กี่ตันละจ๊ะ
ก็เกือบเกือบสิบตันแล้ว
สิบตันนะครับ
ทุเรียนก็เฉียดเหมือนกันนะคะ
เฉียดเหมือนกันนะในมุมมองนะว่าเรื่องของต้นทุนในอดีตที่เราเคยใช้หลายหลากแต่วันนี้เรามาใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย ต้นทุนเนี่ยเรามองว่า มันสูงหรือมันต่ำหรือมันน้อยอย่างไรช่วยบอกพี่น้องด้วยครับ
ถ้าสำหรับหนูคือลดต้นทุนเรื่องฮอร์โมนไป
ครับ
เพราะทุกสวนหนูคิดว่าใช้ฮอร์โมนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ลดต้นทุนไปได้เยอะนะคะ
ครับ
ลดต้นทุนไปได้เยอะเพราะ
ลดไปสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับในการลดต้นทุนพวกฮอร์โมนพวกอะไรครับที่เราลดไป
สักห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพราะว่า จากที่เคยใช้ฮอร์โมนสองตัวสามตัวสี่ตัวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเลย
กับยาฆ่าแมลง
กับยาฆ่าแมลง
หนูลองคิดเป็นเงินต่อถังที่ใช้พ่นนะคะ
ครับ
ก็ตกอยู่ประมาณถังหนึ่งสี่ห้าร้อยแต่อันนี้พอมาเจอยาฆ่าแมลงแล้วก็เวอร์แพนก็ตกอยู่ประมาณถังหนึ่ง
อืม
สองร้อยสองร้อยนิดๆต่อถัง
โอ้ ก็ถือว่าเป็นครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะ
ก็ก็ค่ะลองเฉลี่ยดูแบบนั้นนะคะ
ประมาณนั้นเลยน้องซิมช่วยบอกพี่น้องที่เป็นนักการเกษตร ที่กำลังเริ่มต้นก็ดีหรือคนที่ มีต้นทุนสูงหรือคนที่กำลังมีหนี้มีสินจากการเกษตรที่ค้นหาไม่เจอน้องซิมช่วยบอกพี่น้องเหล่านั้นด้วยครับ
ก็ถ้า จะบอกว่าอะไร <laughs> หนูก็จะบอกว่าก็ต้องต้องลองใช้อะค่ะจะบอกให้มั่นใจมันก็ ต้องลองเองค่ะตอนใครมาบอกหนูหนูก็ยังไม่มั่นใจลองใช้เองทีเดียวแหละโอ้โหแฟนหนูบอกสั่งอีกเลยค่ะ
เอาเลยครับ
สั่งเลยค่ะ
อืม
เราเห็นผลผลิตแบบว่าปีแรกก็เห็นแล้วอะค่ะสองครั้งก็เห็นแล้วอย่างพ่นลองกองหนูอะหนูพ่นสองครั้งหนูก็มองออกว่า ลูกมันขยายนะคะ
อืม
ลูกมันมันโตขึ้นน่ะ
ครับ
มันมองออกได้ได้ได้เลยอะค่ะต้องลองใช้ถ้าใช้กับใบทุเรียนหนูก็เห็นตั้งแต่ครั้งแรกนะคะเพราะว่าใบเขาจะเริ่มกลาง
อืม
ถ้าปกติทุเรียนใบ มันจะไม่ตอนแรกหนูมีปัญหาใบทุเรียนหนูเล็กมันไม่กลาง
ครับ อืม
หนูก็มันรู้จักจากพี่จากครูแม็กเนี่ยค่ะว่า
ครับ
พอใช้เวิร์แพนไปครั้งแรกมันเริ่มกลาง
อืม
กลางกลางใบ
อืม
ถ้าถ้าทุเรียนมันกลางใบแสดงว่าเขาก็รับสารอาหารได้อิ่มเต็มที่มันก็ต้นใบดีผลผลิตเขาก็ดีตามอะค่ะ
โอ้โห ต้องลองใช้ครับพี่น้องที่เคารพครับนี่คือคำว่าคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานเป็นคำตอบสำหรับนักการเกษตรที่ต้องลองถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับวันนี้ครับต้องเรียกว่าขอขอบคุณน้องซิมเป็นอย่างสูงครับ ที่ได้ให้ความรู้ที่เกี่ยวกับการใช้คู่หูมหัศจรรย์ต่อลองกองและต่อทุเรียนในสวนของเธอและที่สำคัญเธอได้นำสิ่งเหล่านี้ส่งออกไปยังต่างประเทศเพื่อเป็นชื่อเสียงของคนไทยในการดูแลผลิตผลที่ได้คุณภาพมีคุณค่าสมบูรณ์เต็มเม็ดเต็มหน่วยวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและน้องซิมขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามและไปดูว่าสวนใดใช้แล้วมีผลดีอย่างไรมีคุณค่าของผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นอย่างไรวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ เวิร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้